จุดสำคัญที่เราจะเรียนนะคือเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะ อันอื่นไม่ใช่ ไปรู้อดีตรู้อนาคตอะไรนะเสียเวลา รู้จิตคนอื่นรู้อะไรเสียเวลา ให้รู้ทุกข์เอาไว้ พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้รู้อย่างอื่นนะท่านบอกให้รู้ทุกข์รู้กายรู้ใจของตัวเองไว้ ที่จริงถ้าฝึกชำนาญนะ รู้ข้างนอกก็ได้ รูปข้างนอกนามข้างนอกมันก็แสดงไตรลักษณ์แต่จิตต้องมีกำลังพอนะจิตต้องตั้งมั่นจริงๆงั้นไปรู้รูปนามข้างนอกแล้วจิตไหลออกไปข้างนอกเนี่ยอริยมรรคจะไม่เกิด เพราะอริยมรรคเวลาเกิดเกิดที่จิตไม่ได้ไปเกิดข้างนอก แต่ถามว่าเห็น รูปนามข้างนอกเป็นไตรลักษณ์แล้วบรรลุได้ไหมได้นะถ้าจิตมีกำลังพอตั้งมั่น เพราะฉะนั้นในสติปัฏฐานนะท่านจะพูดถึงรูปในที่ใกล้ตัวนี้รูปในที่ไกลรูปข้างนอกอะไรนะ รูปภายในภายนอกอะไรเนี่ย ถ้าสมาธิพอแล้วใช้ได้หมดเลยนะ เหมือนกันหมดนะ แล้วภาวนาถึงจุดหนึ่งนะเราจะเห็นนะ ทั้งภายในทั้งภายนอกเนี่ยเป็นแค่ปรากฏการณ์เท่านั้น ร่างกายนี้ก็เป็นปรากฏการณ์อันเดียวกับโลกข้างนอกเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี่เอง ร่างกายจิตใจเราขันธ์ห้าของเรานี่กับโลกข้างนอก เสมอกัน เท่าเทียมกันเป็นแค่ปรากฏการณ์ ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป หาต้นทางไม่เจอหาปลายทางไม่เจอสืบเนื่องกันไปเรื่อยๆเนี่ยสังสารวัฏหมุนอยู่อย่างนี้ เป็นปรากฏการณ์ สังขารทั้งหลาย ทั้งภายในทั้งภายนอก ถึงจุดที่จิตมีกำลังจริงๆไม่มีคำว่าภายในภายนอกเลย อันนี้เป็นโลก เป็นสังขารเป็นโลก แล้วจิตที่มันพ้นโลกเป็นอีกอันหนึ่ง จิตที่มันพ้นโลกเป็นอีกแบบหนึ่ง มัน จะเข้าใจแล้วมันไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ในจิตที่มันสัมผัสกับพระนิพพานเต็มที่แล้ว จิตของเราสัมผัสโลก สัมผัสในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสในเรื่องราวทางใจจิตเราสัมผัสแต่สิ่งเหล่านี้ ก็รู้สึกโลกมันมีจริง แต่ปัญญามันแก่รอบสมาธิมันสมบูรณ์ มันวางโลกข้างนอกนะ วางกายวางใจได้ก็วางโลกข้างนอกพร้อมๆกัน จะเห็นเป็นแค่ปรากฏการณ์ของรูปธรรมนามธรรมที่ไหลผ่านไป ไม่มีจุดตั้งต้นไม่มีจุดสิ้นสุด สังสารวัฏเป็นอย่างนั้นเราไม่ได้ไปยุ่งกับมัน